สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ครับอาจจะเหมือนรูปภาพธรรมดาแต่ผมบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับจงติดนี่เป็นรูปภาพที่เป็นโคมไฟในตัวครับนี่ อย่างเฟี้ยวนะครับโอ้โห อ่าเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับปกติโคมไฟเราจะเห็นเป็นไฟเป็นดวงเป็นอะไรใช่ไหมครับอย่างที่เห็นในหน้าปกไปครับมันคือกึ่งโคมไฟกึ่งรูปภาพที่แบบปรับแสงสีอะไรได้แบบเหลือเชื่อมากๆครับวันนี้ได้มาแล้วครับสั่งเพิ่งมาใหม่ๆสดร้อนๆเลยนะครับเรามาแกะกล่องลองดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมก็ยังไม่เห็นตัวจริงเลยเพิ่งได้มาเหมือนกันมาดูกันครับพร้อมหรือยังครับที่จะพบกับความตื่นตาตื่นใจในครั้งนี้ครับมาดูกันเลยครับนี่กลับหัวทำไมล่ะเนี่ย นี่ อย่างเท่ครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูก่อนครับหนึ่งกล่องมีอะไรมาบ้างนะครับอ่ะมันจะมีเนี่ยตัวสายอ่ะนี่ครับนี่สายมันติดมาในรูปเลยนะครับแล้วก็มีเหมือนเป็นเทปกาวให้ติดผนังมั้งนะครับไม่แน่ใจแล้วก็จะมีขาตั้งอ่ามันจะเป็นแบบว่าเป็นขาตั้งก็ได้หรือว่าจะแขวนผนังก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับเท่านี้เองหนึ่งกล่องมีแค่นี้เลยนะครับอ่านี่นะครับจากที่เห็นนะครับมันจะเป็นรูปห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งรูปตรงเนี้ยมันมีหลายรูปมากครับเพิ่งจะแปดหรือสิบรูปนะครับให้เราเลือกได้ครับว่าจะเอารูปแบบไหนดีนะครับอันเนี้ยที่เห็นรูปนั่งเล่นเห็นหน้าต่างเห็นไหมครับเมื่อเราเปิดไฟเป็นเหมือนแสงพระอาทิตย์ข้างนอกส่องเข้ามานี่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่ดีนะครับแล้วเมื่อกี้ผมลองดูรอบตัวแล้วนะครับ อ่าไอ้ขาตั้งเนี่ยไอ้กาวเนี่ยแหละเทปกาวเนี่ยเอาไว้แปะกับขาตั้งนะครับใช่ไหมอ่าอ๋อมันเป็นขาตั้งที่แบบด้านหลังมันว่างเปล่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับถ้าอยากจะตั้งเราก็ต้องติดเข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับก็จะตั้งติดก็ได้หรือจะแบบวางไว้เฉยๆก็ได้คือมันเป็นเหลี่ยมเนี่ยเราสามารถวางเฉยๆได้เลยเห็นไหมนี่วางเฉยๆก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าไปชนมันมันก็ล้มใช่ไหมถ้ามีขาตั้งมันก็จะไม่ล้มอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้แล้วแต่จะใช้แบบไหนก็ได้นะครับหรือจะติดกับเพดานเลยเขามีกาวมาให้ที่บอกนะครับอ่ามาถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองเปิดไฟดูเลยดีกว่านะครับเนาะไม่ต้องอะไรมากนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนที่รีโมทตัวนี้โอ้ นี่เราดูที่รีโมทก่อนนะครับอ่าเขามีทำไมได้หลายอย่างเลยนะครับทั้งปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านล่างนี่ครับ on off แล้วก็มีบวกมีลบแล้วก็ปุ่มเปลี่ยนนะครับถ้าให้ผมเดานะครับ นี่ครับที่ตัวรีโมทของเรานะครับนี่ปุ่มเปิดปิดนะครับปุ่มลบปุ่มแบบกดเปลี่ยนแล้วก็ปุ่มบวกนะครับถ้าให้ผมเดานะครับปุ่มเปลี่ยนตัวกลางก็คือแบบเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงไปสีขาวสีเหลืองอะไรเงี้ยอันนี้ยังไม่รู้นะครับบวกลบก็คือความสว่างนั่นเองนะเดานะครับไม่รู้เหมือนกันต้องลองดูนะครับตรงนี้ที่หัวเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเสียบที่มันเป็น ยู เอส บี หรือไม่ก็หาหัวมาใส่หรือไม่ก็เสียบกับ power bank ก็ได้นะครับได้หมดหลายๆอย่างเลยนะเอาอย่างวันนี้ผมลองกับ power bank ดูแล้วกันนะครับจะได้รู้กันด้วยนะครับว่าเฮ้ยถ้าแบบเสียบ power bank มันใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยเผื่อเพื่อนอยากไปใช้ข้างนอกแบบไร้สายอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับเสียบไปปุ๊บอ่ะลองดูนะครับว่ากดเปิดแล้วเป็นยังไง นี่เอ้ยโอ้โห มีต้นซากุระอยู่ข้างในนะครับเฮ้ยยังเฟี้ยวครับอ้าวมันไม่ใช่แค่แสงพระอาทิตย์หรอกหรอมันมีซากุระอยู่ข้างในหรือว่ามันจะสามารถเปลี่ยนได้อีกทีอ่าอันนี้ยังไม่รู้นะครับอันนี้เราต้องมาลองกันดูอีกทีนะครับอ่ะเราลองกดตัวปุ่มเปลี่ยนนะครับมันเป็นไงบ้าง อ๋อเปลี่ยนแสงนี่คือเริ่มเย็นแล้วเห็นไหมฟ้าเริ่มเหลืองแล้วครับกดทีอันนี้น่าจะเช้าหน่อยขาวๆใช่ไหมอ่ะลองได้ดูครับมีขาวมีกลางๆมีเหลืองอ่ะมีสามสีอ่ะพูดง่ายๆขาวผสมขาวผสมเหลืองนะครับแล้วก็เหลืองไปเลยนะสามสีครับเช้ากลางวันเย็น ใช่ไหมเนาะน่าจะประมาณนี้ครับเช้ากลางวันเย็นนะครับอ่ะเอาเป็นกลางวันก่อนแล้วกันสมมติว่าเพิ่มแสง เพิ่มไงลบ มันลดไหมอ๋อใช่ครับเนี่ยมันสามารถแสงนิดเดียวก็ได้หรือว่าจะแสงแรงเลยก็ได้บัวบัวไปจนสุดถ้าเปิดมามันแรงสุดอยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มาเย็นเช้าเฮ้ยเท่ครับ ไม่น่าเชื่อจะปิดใหม่อีกที ตอนปิดมันดูแบบปกตินะดูเป็นภาพธรรมดาไม่มีเลยใช่ไหมครับพอเราเปิดเท่านั้น มันดูเป็นภาพสามมิติเลยมันดูเป็นมีตื้นลึกหนาบางขึ้นมาเฉยเลยครับเฮ้ยเท่มากทำได้ไงเนี่ย ดูดิเฮ้ย โอ้ amazing เราเปิดให้สว่างสุดไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะผมชอบสีกลางมากเลยกำลังสวย เหมือนแบบแดดแรงๆอะไรเงี้ยหรือว่าคนชอบแบบนุ่มนวลใช้ในห้องนอนก็อาจจะเป็นไฟเหลืองๆอย่างนี้ก็ได้นะครับวันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผม ปิดไฟนอกให้มืดเลยดีกว่าลองดูนะครับเอาแบบมืดเลยนะมืดแบบมืดสนิทเลยนะดูนะครับว่า ภาพที่ออกมาเห็นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผมเปิดเป็นแสงเหลืองไว้ก่อนแล้วกันนะ นี่ผมชอบอันนี้อ่ะดูนะครับถ้าผมปิดแบบมืดตึ๊บมืดสนิทเลยนะนี่ เฮ้ยเท่ครับ คือดูจากกล้องเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนเห็นเป็นแบบไหนอะไรยังไงแต่ถ้าดูด้วยสายตาผมเท่มาก จะสังเกตได้ว่ามันมองดูมีความตื้นลึกหนาบางจริงๆนะครับเนี่ยเหมือนเป็นภาพสามมิติอะบอกไม่ถูกเหมือนเป็นแบบว่าเราสามารถเดินออกนอกระเบียงได้รู้สึกแบบนั้นเลยเหมือนมองภาพจริงเลยไม่รู้สึกเหมือนมองภาพเป็นภาพวาดอะไรอย่างนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนแสงดูนะครับ ที่มืดอย่างนี้ นี่เห็นไหมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปก็เป็นอีกแบบหนึ่งไป อ่าเดี๋ยวลองเบาแสงสุดนะ เฮ้ยเบาสุดก็เท่นะเบาสุดก็เหมือนเป็นแบบอันนี้คือพระอาทิตย์กำลังตกดีละตกขั้นสุดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับเออเจ๋งเจ๋งขึ้นมาขึ้นมา แล้วก็สว่างหน่อยเฮ้ยโห สุดยอดมากครับนี่ เฟี้ยวมากเลยโอ้โห และที่สำคัญครับก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยผมใช้ power bank นะครับที่ผมต่อกับ power bank เท่านั้นนะครับใช้ power bank ก็สามารถใช้งานได้ตัวนี้ไม่ต้องเสียบกับไฟบ้านก็ได้เฮ้อเผื่อบางทีเรายกไปใช้ที่ไหนอะไรยังไงได้แบบฉุกเฉินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ power bank ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดจะใช้ในบ้านใช้อะไรเงี้ยแนะนำให้เสียบกับไฟบ้านดีกว่านะครับอ่าโอเคเลยนะโอ้ยแจ๋วมากเลยนะครับอ่าตรงนี้ผมจะให้เพื่อนสังเกตลายเส้นดีๆครับลายเส้นเหมือนภาพวาดเหมือนแบบอ่าสถาปัตย์สถาปนิกอะไรอย่างเงี้ยออกแบบใช่ไหมครับดูดิ เป็นลายเส้นแบบเล่นดินสอวาดแบบสวยมากเลยนะครับคุณดูผมชอบนะมันดูอาร์ตดีนะครับภาพแบบนี้เห็นไหม เออเป็นภาพวาดแบบอาร์ตออกแบบด้วยแต่ก็เป็นไฟในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเฟี้ยวมากโอ้โห
เสียใจจริงนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันทำเป็นแบบชาร์จแบตไว้ในตัวเลยอ่ะมันจะยิ่งเฟี้ยวกว่านี้เลยนะครับอาจจะใช้แบบในตัวแล้วแบบมีปุ่มเล็กๆตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือพอเราอยากใช้ก็กดเปิดดูมันแล้วก็ปิดหรือว่าจะมีรีโมทระยะไกลอะไรก็ได้นะครับพอเป็นแบบเนี้ยเราต้องเสียบไฟบ้านไว้ตลอดบางครั้งเราจากบ้านลืมก็มีเราไม่น่าไม่ควรเสียบไฟทิ้งไว้ใช่ไหมหรือว่าบางทีเนี่ยใช้ power bank power bank หมดก็ต้องชาร์จอะไรเงี้ยมันมันความรู้สึกแบบแอบแอบใช้ยากไปนิดนึงถ้าเกิดเป็นแบบชาร์จแบตจะดีมากๆเลยนะครับแต่ก็ตามราคาอีกครับคือตัวนี้มันราคาแบบถูกมากทุกคนซื้อไปใช้ได้แน่นอนไม่กี่บาทเท่านั้นถ้าเกิดเป็นรุ่นที่มีแบตเตอรี่หรือว่ามีรีโมทอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องราคาสูงขึ้นมันอาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่อยากจะใช้มันนะครับเพราะจริงๆแล้วตัวเนี้ยเอาความสวยงามเลยเอาแบบเรามองไปว่าเห็นเอ้ยเป็นรูปภาพเป็นเอ้ยมีเหมือนที่ปกติเราเห็นเป็นรูปภาพแต่งสวยๆเฉยๆตัวเนี้ยเป็นรูปภาพแต่งสวยแล้วเป็นไฟได้จริงสามารถแบบมีไฟเปิดออกมาแล้วมองให้ความสว่างได้จริงด้วยนะครับที่สำคัญสวยมากเป็นลายซากุระอย่างนี้เลยนะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่การใช้งานแล้วกันนะครับมันเหมือนต้องแลกกันถ้าแบบเนี้ยโอเคราคาถูกทุกคนซื้อใช้ได้แต่ต้องเสียปลั๊กหน่อยแต่ถ้าเกิดอยากจะมีให้มันมีแบตเตอรี่ในตัวจะต้องแพงหน่อยซึ่งมันก็ยังไม่มีไงอันนี้ผมแค่พูดเฉยๆเพราะรู้สึกว่าควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ก็ <laughs> ก็ผมจะพูดทำไมเนี่ยนะครับอ่ะไม่เป็นไรเอามาดูแล้วกันนะครับวันที่ผมบอกไปว่านี่แหละคือโคมไฟและรูปภาพที่มันเป็นมันรวมกันอะโคมไฟรวมกับรูปภาพเป็น two in one อะที่เฟี้ยวสุดในโลกที่ผมเคยเจอมาเลยนะครับเพื่อนๆเห็นด้วยกับผมไหมล่ะครับเพื่อนสงสัยว่ามีลายอะไรบ้างครับเอาไปดูครับนี่นี่คือลายทั้งหมดที่มีครับเยอะมากครับเพื่อนๆชื่นชอบลายไหนก็เลือกแล้วก็จัดได้เลยนะครับโอ้ว้าวสุดยอดเลยนะนวัตกรรมเรานี่ไปเรื่อยเลยนะครับเหมือนสมัยก่อนเนี่ยเนี่ยโคมไฟคริสตัลตัวเนี้ย เอาแบตหมดแล้ว <laughs> แค่ตัวนี้ผมรู้สึกว่าเฟี้ยวมากเลยนะครับมันดูเป็นคริสตัลสวยงามแล้วก็เปลี่ยนสีเล่นแสงแบบวิ่งอะไรได้หมดเลยใช่ไหมนี่ตอนนี้มาถึงการเป็นรูปแบบนี้แล้วนะครับผมไม่แน่ใจนะอนาคตอีกไม่แน่เดี๋ยวสักพักหนึ่งอาจจะกำลังดังก็ได้นะครับเหมือนโคมไฟตัวนั้นเปรี้ยงป้างเลยทุกคนรีวิวทุกคนใช้กันหมดเลยนะครับเจ้าโคมไฟตัวนี้ก็เช่นกันโคมไฟรูปภาพตัวนี้ไม่แน่นะครับอีกสักพักหนึ่งมันอาจจะเป็นที่รู้จักอาจจะเป็นที่ฮิตกันทั่วทั้งประเทศไทยเลยก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะรู้จักก่อนซื้อไปใช้ก่อนเฟี้ยวก่อนนะครับนี่ชอบมากเลยเหมือนสามมิติเนี่ยเฟี้ยวสุดๆไปเลยนะครับเดี๋ยวผมหาติดไว้แถวๆนี้แหละ <laughs> ห้องผมสักห้องนึงเนี่ยเท่ดีนะครับจะใช้ค่อยเปิดไฟดูนะอ่าโอเคครับนี่เลยของจุดเฟซผมแม่นุ้งเพื่อนในวันนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะพลาดความใหม่จากผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับรับรองเลยนะครับว่าถ้าผมเจออะไรของแปลกของใหม่อย่างนี้ผมจะจับมารีวิวและให้เพื่อนๆได้รู้จักเป็นคนแรกในโลกอย่างแน่นอนนะครับติดกับวิดีโอนะครับสวัสดีครับเอาไว้ไหนดีเนาะต้องเคลียร์ที่ตรงนี้ก็ได้นะตรงสวยดีเวลาถ่ายปุ๊บเห็นเดี๋ยวมุมนี้ โอ้ได้ทุกที่แหละจุดไหนก็ได้